สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเล่นเกมไก่เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้รหัสใหม่นะครับ ที่จริงเห็น ตอนนั้นพี่ลงคลิป Roblox ก็เห็นว่าน้องไม่กดไลค์หรืออะไรเลย พี่ก็เออ เกมนี้เห็นกดไลค์กัน กันอยู่ก็พี่ก็ กลับมาอัดเหมือนเดิมนะฮะ เห็นแล้วมีโหมดเข้ามาใหม่คือโหมดซอมบี้ เดี๋ยวพี่เข้าพาเข้ามาเล่นดีกว่า พี่ไม่เอาโหมดอะไรเข้ามาเล่นนะฮะ พี่เล่นแค่โหมดซอมบี้กับคุยกัน เพราะน้องบอกว่าไม่ได้น้องบอกอ่ะ พี่แค่จำว่าได้ว่าพี่เคยชวนน้อง เออ จะพาน้องเข้าไปดู เข้าไปเข้าโซนคุยกันแต่ก็เข้าไปไม่ได้ พี่ก็ผิดหวังเลย ซอมบี้นะฮะ โอ้โห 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 เต็มเลย เยอะมากนะ เราต้องเช็ดกันก่อน ไปก่อน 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 ไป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  โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อืมเฮ้ย เดี๋ยวเสกของได้ปะมันเสกไม่ได้อ่ะ ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโผล่มาอีกรอบนึง เกมนี้ก็ต้องสามัคคีกันเหมือนเดิม พี่ว่าถ้าเกมเนาะเกมนี้ถ้าอยากโหลดก็พิมพ์ได้แค่ไก่ยิงปืนนะฮะ ตามโทรศัพท์เลย เอาไปยิงกันเองก็ได้นะครับผม แต่มันไม่สำคัญก็ตรงว่า จะยิงกันเองไม่ ถ้ายิงกันเองก็ช่วยกันไม่ได้ อันนี้ต้องช่วยกันนะฮะ สำหรับพี่พี่สามหนึ่งหนึ่งครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนยิง ระเบิดควัน โอเค ถ้ามีเสียงอะไรเงียบๆเมื่อไหร่ก็ขอโทษนะคะพี่ไม่ได้พูด โฆษณาหรือคำหยาบหรืออะไรตัดเข้ามาพี่ก็ขอโทษนะครับผม ไปดูกันเลย ไปเล่นกันต่อ ไม่ได้ไปดู ถ้าอยาก ถ้าอยากให้พี่เล่น กดไลค์นะฮะ ให้พี่เล่นต่อก็ให้กดไลค์นะครับผม หรือว่าอยากให้เล่นเกมอื่นก็ ถ้าอยากให้เล่นเกม ถ้าอยากว่าให้เล่นเกมอื่นเดี๋ยวพี่ลองเล่นเกมอื่นแล้วลอง ถ้ากดไลค์ถ้ากดไลค์หรือไม่กดพี่ก็จะได้อัดเกมนี้ไปเรื่อยๆโอเคปะ ถ้าอยากเห็นอยากดูอีกก็ ดูเพ่พี่ไม่ว่า โอ้ยกำลังเปลี่ยนปืนเลย พี่ว่าพี่ก็ไปเล่นแบบอื่นดีกว่า มา เห็นขอกันมาจัง อ้าวมีโฆษณาอะไรก็บอกไปแล้วนะครับ มันเล่นอะไรเนี่ย มาไปไปไปเล่นกันต่อ ไปเล่นกันต่อ อ่ะห้าวิห้าก่อนก็ได้ให้พี่พี่ก็ให้น้องดูดูก่อนก่อน เดี๋ยวพี่จะเอาฟอร์มูล่าวันซื้ออยู่แต่ ตังค์ไม่มีพี่ก็ซื้อไม่ได้ เออเอาทีมนี้ละกัน เออโอ้โห ชอบ sniper ว่ะชอบไฟสไน เดี๋ยวก็ได้ อันนี้พี่ต้องดักว่ะเพราะว่ามันชอบมีคนขึ้นมา พี่ต้องดักอย่างนี้ ไม่มีของอะไรที่มันยิงคนอื่นเหรอใช่ปะ พี่แกล้งเพื่อนดีกว่า คุณยศบาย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  บาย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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าอย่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 า อย่า อย่าอยู่ไหนบ้ามันอยู่ไหน โอ้ยตกใจเลย ตกใจอะเนาะมา บินไม่ได้ไม่มีเจ็ตหรอ โอ้ยพี่ดีกว่าไปดูบอลไปดูบอลดูบอล ไปดูอะไรนะ โอ้ยมันไม่มีปืนกลน่ะ นี่เล่นไม่ค่อยเป็นตรงนี้เพื่อนมือใหม่โอ้ยเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันอยู่ไหนโอ้โหโผล่มาสองตัวสามตัว อืม อืมปาปาจะเป็นบนดีกว่า no ปาปาจะเป็นบนดีกว่า โอเคปะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะไม่เห็นอ่ะไม่เห็น อืม ก็ขึ้น โอเคมีคนอยู่ข้างบน ใช่ไหมปะวะ มันปีนเข้าไปข้างบนสูงใช่ไหม มาขึ้นไปข้างบนให้สูงสุดเลยแต่สิอุ้ยมันขึ้น ขึ้นธรรมดาดีกว่า เฮ้ย มา เลยละเลยละมันเลยพิกัดกูละ อ๋อ เออก็แค่นี้แหละมา ต่อไปก็เห็นน้องบอกให้เล่น โซนควีนหน่อยไม่อยากเห็นบ้าง โซนคุย ให้ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานว่าโซนคุยอยู่ตรงไหนก็ดูกัน อ่าอันนี้โซนอะไรคะเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยผีเหรอ นี่ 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 นี่นี่นี่อ้าวอ้าวงง เออทำไมแบบมันเหมือน Free Fire เลยอ่ะ เออเดี๋ยวข้างหลังน้องอยากให้พี่เล่น Free Fire บ้างไหม พี่จะได้เอามาเล่น ถ้าเอามาเล่นก็น่าจะเล่นสนุกอ๋อมันมี lucky block อ๋อ มันคืออะไรวะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เห็นอะไรเนี่ยมันเข้ามาเล่นสแปมเลย รอให้เวลาเหรอรอเวลาเหรอ มันไม่คน โอเค เดี๋ยวตัดก่อนนะฮะ